สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมมาให้ชมกันนะครับ การศึกษาสะสมเราต้องดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของเนื้อพระ ดูเส้นสายต่างๆว่า มีรอยปริรอยแยกหรือเปล่านะครับ สังเกตดูพระสมเด็จองค์นี้นะฮะลักษณะพิมพ์ทรง จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ของวัดระฆัง เป็นแม่พิมพ์ของ หลวงวิจิตรนะครับ พระเกศยาว ออกไปจรดซุ้มนะพระพักตร์ เหมือนผลมะตูม หน้าอกจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฐานสิงห์ ก็ เล็กปานกลางนะครับฐานล่างสุดก็เป็นลักษณะแบบนี้ องค์นี้ด้านหน้านะฮะพื้นผิวเป็นผิวหางกระเบน ที่กุก็เกาะจับติดตามพื้นผิว นะครับ เส้นของฐานต่างๆก็มีรอยปริรอยแยก เส้นซุ้มก็มีรอยปริรอยแยกเห็นชัดเจนนะครับ ตามขอบก็มีการงอกของปูน ด้านหลังนะฮะ เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก มีเว้ามีโค้งนะครับไม่เป็นเส้นตรงบนบรรทัด เส้นสายของตาวัดก็วางได้งดงามนะครับ ลักษณะสีของน้ำหมึกน่าจะเป็นสีแดงม่วงนะครับ พระสมเด็จ องค์ไหนที่ด้านหลังเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด ก็ต้องวางไว้ก่อนนะฮะ ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม นะครับ ขอบ ก็เป็นลักษณะการตัดขอบด้วยมือนะฮะ มีรอยปริรอยแยกมีขี้กุลงไปฝังติดอยู่ ด้านในองค์พระก็กดพิมพ์ได้ลึกนะฮะนูนเด่นพอสมควร นะฮะเส้นสายต่างๆชัดเจนไม่มีเส้นไหนที่ขาดที่แหว่งนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง ภาพนี้เป็นลักษณะของผลึกแคนไซต์นะฮะนี่ก็เส้นแคนไซต์นะครับ พระสมเด็จที่ผมมีเป็นพระสมเด็จที่เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชานะฮะ จึงทำให้เกิดลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัวการันตีว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะครับ น้ำหมึกออกเป็นสีแดงม่วงนะฮะ ที่ปั๊มทับ ขี้กรุก็จะเป็นสีคล้ำๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับขี้กรุนะครับ ก็ตามหลักธรรมชาติวิทยานะฮะ ปูนเปลือกหอยจะมีการงอกขึ้นมาตลอดเวลา ดังนั้น เมื่อมีอายุนานๆนะฮะ ปูนก็จะงอกขึ้นมาทับบนพื้นผิว ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะฮะ ถ่ายเห็นรอยแตกรอยยุบตามธรรมชาตินะฮะ อันนี้เป็นหลุมที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ขี้กุก็เกาะจับติดพองามนะฮะ เส้นสายของเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงผิวหางกระเบนนะฮะ ผิวหางกระเบนจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ โดยที่ปูนจะงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ในลักษณะต่างๆ แล้วก็จะงอกต่างเวลากันนะครับ งอกก่อนก็จะสูงกว่างอกทีหลัง จึงมีลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นเส้นซุ้มฝั่งขวานะฮะ สังเกตดูผิวนะเป็นหลุมเป็นบ่อ มีสูงมีต่ำ ภาพนี้เป็นขี้กรุนะฮะ มีทั้งเศษไม้ใบหญ้า ขี้ฝุ่น ขี้ดิน ขี้ทราย ขี้ผงนะครับ อันนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านขวา อันนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาติ และมีขี้กรุลงไปฝังติดอยู่ อันนี้เป็นหัวฐานด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ อันนี้เป็นขี้กรุนะครับ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวา สังเกตดูเส้นสายนะจะเป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ สูงสูงต่ำต่ำ ภาพนี้เป็นวงแขนนะฮะ ตรงนี้เป็นหน้าท้อง หน้าอกก็มีการเซตตัว มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ เส้นสายที่เห็นนี้เป็นเส้นของผลึกแคนไซต์นะฮะ ซอกแขนค่อนข้างจะลึก แล้วก็มีขี้กุลงไปฝังติดอยู่ พระเกศยาวไปจรดซุ้มนะฮะ เส้นซุ้มคือมีการเซตตัวอย่างชัดเจนนะฮะ ใบหน้าหรือพระพักตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะพื้นฐานในการ พิจารณาดูพระสมเด็จนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาดูตรงพื้นผิวก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เป็นลักษณะของรอยแตกที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ พื้นผิวเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ ขี้กุก็จับติดทั่วทั้งองค์เช่นเดียวกันนะฮะ มีทั้งหนา มีทั้งบางนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติอย่างชัดเจนนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะเราจะ ดูมวลสารค่อนข้างจะลำบากนะครับ นอกจากบางองค์ที่มีมวลสารขึ้นมาชัดเจนนะครับ ดังนั้น ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่มาบรรจุอยู่ในกรุหรือเปล่า ก็ดูตรงพิมพ์ทรงนะฮะไม่ใช่ดูมวลสาร อันนี้ก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะฮะ เป็นมวลสารของพระสมเด็จ ที่กุว่าสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะจะล้างออกยากนะครับ ถ้าท่านมีก็ไม่ควรล้างนะฮะเก็บไว้เดิมๆนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าล้างไม่เป็น ก็จะเสีย พระนะฮะ พระแท้ๆก็จะกลายเป็นพระเก๊ไปนะครับ บริเวณตามมุมตามขอบนะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาดูนะฮะว่า เป็นอย่างไรบ้าง เนื้อจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าองค์ไหนขอบราบเรียบไม่มี การงอกของปูนนะฮะก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะสังเกตดูตามขอบนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน จะพาลงไปดูผลึกแคนไซต์นะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เริ่มมีผลึกแคนไซต์แล้วนะฮะ เส้นที่เราถ่ายวันนั้นนะหายไปแล้วนะครับ ก็เป็น ลักษณะที่มีความบอบบางนะฮะจับโน่นจับนี่ก็จะผิวจะหักหายไป สีของน้ำหมึกเป็นสีแดงม่วงนะฮะ ส่วนที่ปั๊มทับขี้กรุก็จะเป็นสีคล้ำดำๆนะครับ ตราวัดนะฮะไม่ใช่ข้อยุติว่าพระองค์ไหนจะแท้หรือจะเก๊นะฮะ ตัวสรุปว่าแท้หรือเก๊ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ความเก่า เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ด้านบน ตอนนี้เราหยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอย ตรงกับคำโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า คือพระปูนปั้นนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของเส้นสายต่างๆ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีหลุมมีบ่อซึ่งเกิดจากการงอกของปูนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ ถ้าองค์ไหนผิวเรียบตึงเนื้อเนียนนะฮะ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เส้นสายเส้นซุ้มเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะฮะ ก็ต้องพิจารณาสังเกตดูให้ดีๆนะครับ ตามซอกแขนตามส่วนที่ลาดเอียง ก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ พระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาบรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงน่าจะเป็นพิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ ถือว่าเป็นพระสองคลอง พระพุทธคุณก็ย่อม มีมากกว่าพระที่ปลุกเสก ครั้งเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ